สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับรากศัพท์โฉและถีโฉผางกันค่ะ โฉหมายถึงมือ และเป็นตัวอักษรจีนเดี่ยวที่ใช้บ่อยมาก ส่วนถีโฉผางจะเป็นอักษรลดรูปของโฉ ก็มักใช้เป็นส่วนประกอบของคำกริยาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่ใช้มือ อย่างเช่นการหยิบ จับ ผลัก หรือการดึงค่ะ รากศัพท์นี้สำคัญมากเพราะเราทำสิ่งต่างๆด้วยมืออยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักคำศัพท์ที่มีโฉและถีโฉผางเป็นส่วนประกอบ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
手机、
โทรศัพท์มือถือ
手表、
นาฬิกาข้อมือ
手指、
นิ้วมือ
手套、
ถุงมือ
手术、
ศัลยกรรม การผ่าตัด
手写、
เขียนด้วยมือ
手工、
งานฝีมือ
手段、
วิธีการ
手忙脚乱、
ยุ่งวุ่นวาย
扔、
โยน ทิ้ง
打、
ตี
找、
หา ทอนเงิน
抱、
กอด
拿、
ถือ หยิบ
挂、
แขวน วางสายโทรศัพท์
报、
รายงาน แจ้งข่าว
抬、
ยกขึ้น เงยขึ้น
头、
โยน ลงทุน
拉、
ดึง ลาก
派、
ตบ ถ่ายรูป
推、
ผลัก แนะนำ
抢、
แย่ง รีบทำ
招、
เชิญ รับสมัครงาน
抓、
คว้า จับกุม
按、
กด ตามที่
拓、
ลาก เลื่อนออกไป
停、
ตั้งตรง ค่อนข้าง
握、
จับกุม
摆、
วางเรียง โบกไปมา
换、
เปลี่ยน
插、
เสียบ แทรก
挡、
ขวาง กั้น
掉。
ตกลง หายไป
提，
ยกขึ้น พูดถึง
搬，
ย้าย
接，
รับ ต่อ
圆，
สนับสนุน ช่วยเหลือ
拼，
รวม พยายามสุดกำลัง
操，
ควบคุม จัดการ
摆手，
โบกมือ
摇，
สั่น เขย่า
掌握，
เข้าใจ ควบคุม
按照，
ตามที่ ตาม
剪，
เก็บ
摔，
ล้ม ทำตก
扯，
ดึง
拒绝，
ปฏิเสธ
控制，
ควบคุม
抚摸。
ลูบ สัมผัสเบาๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับโฉและถีโฉผางไปหลายคำ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ รากศัพท์จีนมีความหมายและความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ถ้าเรารู้จักรากศัพท์ การเรียนภาษาจีนก็จะง่ายขึ้นและสนุกขึ้นมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ